ตอนที่ 40 ใจสลาย เขาคือมาวินแห่ง LP Group ชนะพลได้แต่ยืนมองพวกเขาขึ้นรถไปด้วยกัน ไม่ใช่แค่ชนะพลที่อึ้งไปแต่สรันที่เดินตามหลังมาก็อึ้งไม่แพ้กัน ไปดื่มกันไหมอาทิตย์แวะไปเข้าห้องน้ำทำให้ไม่ทันเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหันมาชวนชนะพลอย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ไม่ไปชนะพลตอบห้วนๆแล้วเดินขึ้นรถไปทันที ตอนนี้เขาไม่มีอารมณ์จะไปดื่มกับใครแค่เห็นทีมยืนยิ้มให้แฟนจูบหน้าผากเขาก็รู้สึกเหมือนมีอะไรแตกหักอยู่ข้างใน ทั้งสี่คนเห็นตรงกันว่าควรไปเลี้ยงฉลองให้กับทีมที่ชนะคดี วินเลือกร้านอาหารฝรั่งเศสสุดหรูที่ตั้งอยู่ย่านใจกลางเมืองหลังจากสั่งอาหารเสร็จแล้วเขาก็เปิดแชมเปญที่แพงที่สุดเพื่อฉลองให้กับชัยชนะของทีม ว้าวถ้าไม่ได้ทีมฉันจะมีวาสนาได้ดื่มของแพงแบบนี้ไหมวิทยาพูดอย่างอารมณ์ดี เสียดายที่ยังไม่มีโอกาสเลี้ยงขอบคุณทนายปราโมทเลยทีมหันไปบอกวิน ไว้โอกาสหน้าก็ได้วันนี้คุณลุงมีธุระเลยต้องรีบกลับทันที ว่าแต่นายไปรู้จักทนายปราโมทได้ยังไงไม่ธรรมดาเลยนะวิทยาถามออกมาอย่างอยากรู้ เคยเจอกันที่ต่างประเทศแล้วก็ติดต่อกันมาตลอด พอฉันโทรไปขอความช่วยเหลือคุณลุงก็ตอบรับทันทีเลย กินได้หรือยังฉันหิวแล้วนะอาร์ตประท้วงขึ้นมาเมื่อเห็นว่าทุกคนมัวแต่คุยกันจนไม่สนใจอาหารที่มาเสิร์ฟ ถ้าคุณดื่มจนเมาอีกคืนนี้ผมจะไม่หยุดแค่อาบน้ำให้นะวินกระซิบบอกเบาๆทำให้ทีมหน้าแดงขึ้นมาทันที นายคิดว่าเรื่องของเคนจะเป็นยังไงต่อไปอาร์ตถามขึ้นมาทำให้วินหันไปให้ความสนใจเขา ก็คงจะมีเรื่องยุ่งยากแต่ครอบครัวเขาก็คงพยายามใช้เงินและเส้นสายที่มีเพื่อช่วยเขาเต็มที่เขาตอบตามตรงวิทยาก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วย โลกแห่งความจริงช่างโหดร้ายคนรวยไม่เคยต้องรับโทษในสิ่งที่เขาทำอาร์ตพูดออกมาอย่างขมขื่น ต่อให้เขาหลุดคดีไปได้ก็คงต้องเสียอะไรไปไม่น้อยล่ะถึงจะไม่ต้องติดคุกแต่เคนก็คงไม่มีวันลืมเรื่องนี้ไปทั้งชีวิตวิทยาวิเคราะห์ออกมา ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกสบายใจนิดหน่อยไอ้หมอนี่มันกร่างไปทั่วเพราะมีเงินและอำนาจจากครอบครัวหนุนหลังอยากจะรู้จริงๆว่าถ้าหมดตัวแล้วจะยังซ่าได้อีกไหม บรรยากาศการทานอาหารค่ำของพวกเขาทั้งสี่คนเป็นไปได้ด้วยดีจนกระทั่ง ก๊อกก๊อก ดวงใจมาช้าไปหรือเปล่าคะ ทั้งสี่คนหันไปมองผู้หญิงที่ยืนยิ้มอยู่ตรงหน้าประตูอย่างแปลกใจ วินและทิมหันไปมองหน้าวิทยาที่ส่ายหัวเบาๆเป็นเชิงบอกว่าไม่ได้ชวนมานะ ส่วนอาร์ตนั้นยิ่งงงมากกว่าใครเพื่อนเพราะเขาไม่เคยเจอดวงใจมาก่อนและเพราะสามคนที่เหลือเอาแต่มองหน้ากันไปมาอาร์ตเลยเป็นคนถามขึ้นมาเอง เข้าห้องผิดหรือเปล่าครับ ดวงใจไม่ตอบคำถามอาร์ตแต่ส่งยิ้มไปทางวิทยาแล้วบอกว่าไม่ผิดหรอกค่ะดวงใจมาหาวิทยาพูดเสร็จเธอก็หันไปทักทายวินและทิมเจอกันอีกแล้วนะคะคุณวินคุณทิม รู้จักเหรออาร์ตหันมาถามทีมที่นั่งตรงข้าม คุณดวงใจวิทยาเคยพาเขามาทานข้าวพร้อมเรากับวินครั้งหนึ่ง แฟนเหรออาร์ตถามพลางมองไปยังดวงใจที่เดินมานั่งข้างๆวิทยาโดยไม่รอให้ใครเชิญ มีคนจับคู่ให้แต่ไม่รู้ว่าสานต่อกันไปถึงไหนแล้วทิมตอบตามตรง หลังจากวันที่พาดวงใจมาพบกับทิมและวินแล้ววิทยาก็ติดต่อเธอน้อยมากพวกเขาไม่ได้นัดเจอกันอีกมีเพียงการส่งข้อความหากันบ้าง เพียงแต่ช่วงหลายวันมานี้ดวงใจดูเปลี่ยนไปเธอดูเหมือนจะกระตือรือร้นที่จะพบเขามากและแสดงท่าทีอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่าที่เคย ท่าทีที่เปลี่ยนไปแบบปุบปับนี้ทำให้วิทยาสับสนเช่นกัน ดวงใจมาได้ยังไงเหรอครับวิทยาหันไปถามดวงใจที่ยิ้มหวานให้เขา ดวงใจมาทำผมที่ร้านฝั่งตรงข้ามเห็นรถของวิทยาจอดอยู่เลยอยากมาแอบดูกลัวว่าจะพาสาวคนอื่นมาดินเนอร์พอบอกพนักงานเสิร์ฟว่านัดกันไว้เขาก็พามาที่ห้องเลยค่ะ ทีมค่อนข้างแปลกใจกับท่าทีของดวงใจที่เปลี่ยนไปก่อนหน้านี้เธอดูเป็นคนนิ่งๆมีเหตุผลแต่วันนี้ดวงใจดูกระตือรือร้นมากจนผิดปกติ และการที่จู่ๆก็บุกเข้ามาโดยที่ไม่ได้เชิญมันก็ค่อนข้างเสียมารยาทไปนิด จะไม่แนะนำเพื่อนให้ดวงใจรู้จักหน่อยเหรอคะดวงใจถามถึงอาร์ตที่มองมาอย่างอึดอัด นี่อาร์ตเพื่อนผมแล้วก็นี่ดวงใจเขาเป็นครู ยินดีที่ได้รู้จักค่ะดวงใจเพิ่งคบกับวิทยาได้ไม่นานคงต้องทำความรู้จักเพื่อนของวิทยาอีกหลายคนเลย วินแอบยิ้มเมื่อเห็นสายตาที่มึนงงของเพื่อน การมาอย่างปุบปับของดวงใจทำให้บรรยากาศบนโต๊ะอาหารเปลี่ยนไปทุกคนนั่งทานอาหารกันเงียบๆคุณวินคะเสียงของดวงใจที่เรียกชื่อวินทำให้ทุกคนหันไปมองเธอเป็นตาเดียวดวงใจหันไปคล้องแขนวิทยาแล้วถามต่อว่า ดวงใจเพิ่งทราบว่าคุณวินเป็นเจ้าของ LP Group ถ้าเราสองคนแต่งงานกันแล้วซื้อบ้านในเครือ LP เป็นเรือนหอคุณวินจะให้ส่วนลดพิเศษไหมคะ แม้ดวงใจจะถามแบบยิ้มๆแต่ทีมรู้สึกได้ทันทีว่าเธอจริงจังกับคำถามนี้มาก ถ้าวิทยาจะแต่งงานจริงนอกจากจะลดพิเศษแล้วผมยังจะแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหลังเลยครับวินตอบอย่างอารมณ์ดีเมื่อเห็นสีหน้ากระอักกระอ่วนของวิทยา ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะ อาร์ตที่นั่งมองอยู่นานเริ่มทนไม่ไหวเขาหันไปบอกทีมว่าเรารู้สึกไม่สบายขอตัวกลับก่อนนะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าอาร์ตทีมถามด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นอะไรมากแค่มึนๆนิดหน่อยเดี๋ยวถึงบ้านแล้วจะส่งข้อความหานะอาร์ตหันไปบอกทีมแล้วออกไปโดยไม่ได้หันไปลาคนอื่นๆที่นั่งอยู่ หลังจากนั้นสักพักวิทยาก็ขอตัวพาดวงใจกลับเช่นกัน วินกับทิมยังไม่กลับพวกเขานั่งทานอาหารต่อด้วยกันสองคนแม้จะไม่ได้พูดอะไรออกมาทั้งคู่ก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างอาร์ตและวิทยา ชนะพลเดินเข้าไปในร้านอาหารอย่างเบื่อหน่ายเพราะอาทิตย์ตามเขาไปถึงบ้านแล้วดึงดันจะพาเขามากินข้าวให้ได้ เขาเดินลากขาไปตามทางเดินร้านอาหารแล้วต้องชะงักเมื่อเห็นวินเดินจูงมือทีมสวนออกมา เขาไม่คิดว่าจะเจอทั้งสองคนที่นี่ยิ่งเห็นยิ่งปวดใจ วินสบตากับชนะพลที่เดินสวนกันทั้งที่ชนะพลไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่วินกลับรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในแววตาของเขาอะไรกันนะ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เจอวินที่นี่ชนะพลคิด ระหว่างทางที่นั่งรถกลับบ้านทีมก็ถามขึ้นมาว่าดวงใจดูกระตือรือร้นผิดกับครั้งก่อนที่เราเจอเธอเลยนะคุณว่าไหม คงมีอะไรไปกระตุ้นเขาน่า คุณว่าพวกเขาจะได้ลงเอยกันไหม คุณว่าพวกเขาดูเข้ากันไหมล่ะวินถามออกมาตรงๆไม่เลยคำตอบของทีมทำให้วินต้องหัวเราะออกมา ถ้าอย่างนั้นเราก็รอดูกันต่อไปว่าวิทยาจะทำยังไง อาทิตย์ต่อมา มีข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์เป็นข่าวจับแก๊งเงินกู้นอกระบบและเจ้ามือหวยใต้ดินรายใหญ่ จากการสืบสวนและจับกุมทำให้สาวไปถึงคนบงการซึ่งก็คือแม่ของเคน เรื่องนี้ให้ครอบครัวของเขาสั่นคลอนอย่างหนักเงินที่สูญเสียไปกับธุรกิจก็มากแถมยังต้องหาเงินมาใช้เพื่อวิ่งเต้นสู้คดีแล้วไหนจะคดีแจ้งความเท็จของเคนอีก สุดท้ายก็ต้องขายโรงแรมที่เป็นทรัพย์สินของครอบครัวออกไปในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดเพราะต้องการเงินสดด่วน และบริษัทที่ซื้อโรงแรมไปก็คือบริษัทในเครือ LP Group ของวินนั่นเอง ที่คลับหรูแห่งใหม่ในเมือง ไงฝีมือนายหรือเปล่าที่ทำให้บ้านไอ้เคนแทบล้มละลายอาทิตย์ถามทันทีที่นั่งลงข้างๆชนะพล ชนะพลส่ายหน้าปฏิเสธเขาไม่ได้เป็นคนทำแม้ว่าอยากจะทำก็ตาม แล้วใครว่าที่ทำว่าแต่ทีมนี่เขามีเทวดาคอยคุ้มครองอยู่ใช่ไหมถึงได้แคล้วคลาดปลอดภัยแถมยังทำให้คนที่มาหาเรื่องต้องเดือดร้อนเสียเองแบบนี้ ไม่ใช่เทวดาแต่ว่าเป็นแฟนที่บันดาลทุกอย่างได้ต่างหากชนะพลคิดแล้วก็ถอนหายใจอย่างสิ้นหวังเขาจะไปชนะคนแบบนั้นได้ยังไงกันนะ เย็นวันนี้หลังจากที่วินกลับมาถึงบ้านก็ต้องแปลกใจที่เห็นทีมนั่งรออยู่ด้านล่าง วันนี้ออกไปข้างนอกกันเถอะทีมชวนทันทีที่เห็นวินเดินเข้าไปในบ้าน ไปไหนเหรอ ไปถนนคนเดินผมไม่ได้ไปนานแล้วไปเดินเล่นแล้วหาอะไรกินแถวนั้นกันเถอะ งั้นไปกันวินทำท่าจะหันหลังออกจากบ้านแต่ต้องหยุดเมื่อทีมเรียกไว้ เดี๋ยวก่อนวินเปลี่ยนเสื้อก่อน ทีมยื่นเสื้อยืดสีฟ้าอ่อนลายหมีภูที่เหมือนกับตัวที่เขาใส่อยู่มาให้ หมีภูเหรอชีวิตนี้วินไม่เคยใส่เสื้อลายการ์ตูนมาก่อนเลยแม้แต่ในวัยเด็ก เห็นน่ารักดีเลยซื้อมา เมื่อเห็นสายตาคาดหวังที่ทีมส่งมาวินก็ยอมเปลี่ยนเสื้อตามที่เขาต้องการเสื้อคู่ลายการ์ตูนเหรือถ้าทีมต้องการเขาก็จะใส่ไม่มีอะไรที่เขาทำให้ทีมไม่ได้หรอก วินไม่เดินไปเปลี่ยนเสื้อในห้องน้ำแต่เขากลับยืนถอดเสื้อตรงหน้าทีมเลย ทำไมไม่อยากดูเหรอวินถามทันทีที่เห็นทีมก้มหน้าหนีจากภาพตรงหน้า เปล่าทีมส่ายหน้าแต่ไม่ยอมสบตา อยากจับไหมวินกระซิบถาม รีบๆเปลี่ยนเสื้อเถอะจะได้ออกไปเสียที ใช้เวลาไม่นานทั้งคู่ก็มาถึงถนนคนเดินทั้งคู่จับมือกันเดินเที่ยวอย่างมีความสุข เดินไปได้สักพักก็เห็นเกมโยนห่วงลงขวด5ห่วง20 บาท20 บาทถ้าโยนได้10ขวดเอากระเป๋าหรือตุ๊กตาตัวใหญ่ไปเลยเสียงเจ้าของร้านตะโกนเรียกลูกค้าดังไปทั่วถนนพลางชูของรางวัลให้คนผ่านไปมาเห็น วินลองเล่นกันไหมทีมเขย่าแขนชวนวินให้เล่นเกม ทั้งคู่เดินแวะเข้าไปในร้านทีมบอกทันทีเอา20ห่วงครับ หลังจากจ่ายเงินแล้วเขาแบ่งห่วงที่รับมาให้วินครึ่งหนึ่ง แข่งกันไหมทีมชวน ชนะแล้วได้อะไรล่ะ ชนะก็ได้รางวัลไง1ห่วงได้น้ำขวดที่โยนลง10ห่วงได้กระเป๋าผ้าหรือตุ๊กตา ไม่ผมจะเอาอย่างอื่นวินกระซิบบอก อะไรทีมถามอย่างระแวงเมื่อเห็นสายตาวิบวับของวิน ถ้าผมโยนลง1ห่วงคืนนี้คุณต้องถอดเสื้อผ้าออก1ชิ้นทีมตาโตเมื่อได้ยินสิ่งที่วินกระซิบบอก แล้วถ้าผมโยนลงบ้างล่ะทีมถาม ผมก็จะถอด1ชิ้นไงยุติธรรมดีไหม ยุติธรรมตรงไหนเนี่ยทีมกระซิบต่อว่า กล้าไหมล่ะหรือกลัวแพ้วินท้าทายทำให้ทีมรู้สึกอยากจะชนะขึ้นมาทันที งั้นมาลองดูกันสักตั้ง แม้จะมุ่งมั่นแค่ไหนทีมก็สู้วินไม่ได้เขาทำได้ดีที่สุดแค่5ห่วงแต่วินกลับโยนลงครบทั้ง10ห่วงทำให้เจ้าของร้านปรบมือให้ในความแม่นยำแม้วินจะยกรางวัลให้เขาแทนแต่ทีมกลับไม่รู้สึกดีใจเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ากำลังจะเสียเปรียบอีกแล้ว หิวไหมวินหันมาถามคนหน้างอที่ไม่อยากแพ้เกม หิวกินไข่ป่ามร้านนั้นกันพอเปลี่ยนไปพูดเรื่องกินทีมก็ร่าเริงขึ้นมาทันที วินอ้าปากรับไข่ป่ามที่ทีมป้อนให้แต่โดยดี ทั้งที่ชีวิตนี้เขาไม่เคยและไม่คิดที่จะกินมันเลยสักครั้งสมัยมัธยมแม้จะกลัวท้องเสียเขาก็ยอมกินอาหารข้างทางเป็นครั้งแรกเพราะทีม ไม่ว่าทีมจะให้ทำอะไรหรือให้กินอะไรวินก็ตามใจไปเสียทุกอย่างสำหรับทีมแล้วเขายอมเป็นคนตาบอด เป็นไงอร่อยไหม วินพยักหน้าให้คนที่ทำตาโตมองมาอย่างคาดหวังแล้วก็ได้รับรอยยิ้มกว้างส่งกลับมาให้เป็นรางวัลรอยยิ้มของทีมที่เป็นเหมือนของขวัญสำหรับเขา ทั้งคู่เดินเที่ยวกันต่อระหว่างเดินก็แวะซื้อของทานไปเรื่อยๆ พวกเขาทั้งสองคนเดินมาจนทะลุถนนท่าแพทีมก็พูดขึ้นว่าเดินมาจนสุดทางแล้วแต่ขี้เกียจเดินกลับทำไงดี ให้ผมแบกคุณกลับไหม ไม่น่าไหวนะวินคุณคงหลังหักก่อน ขอโทษนะแต่ตอนที่คุณเมาเนี่ยผมเคยอุ้มคุณกลับบ้านมาแล้วนะอยากให้รื้อฟื้นความจำไหมว่าคุณเมาเละแค่ไหน ไม่เอาไม่อยากฟังทีมรีบเอามือปิดปากวินไว้เพราะไม่อยากได้ยินว่าตอนเมาตัวเองทำอะไรไว้บ้าง วินหัวเราะแล้วจับมือทีมไว้จากนั้นก็กดจูบลงไปที่ฝ่ามือนั้นเบาๆท่าทีของทั้งสองคนนี้ ถ้าใครได้มาเห็นก็คงอมยิ้มให้กับความน่ารักของพวกเขาแต่ไม่ใช่สำหรับใครคนนี้ ชนะพล ชนะพลนั่งอยู่ในรถแลมโบกินี่สีเทาคันใหม่และมองไปยังคนทั้งคู่ด้วยสีหน้าปวดร้าวปกติเขามักจะหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้ในวันที่มีถนนคนเดิน เพราะเบื่อรถติดแต่วันนี้ไม่รู้ว่าอะไรดลใจจู่ๆเขาก็เลี้ยวมายังถนนเส้นนี้มาเพื่อเห็นภาพปวดใจของทิมกับใครคนนั้น เขาถอนหายใจเอาคางเกยพวงมาลัยแล้วมองไปทางทิมอย่างเจ็บปวด ถ้าไม่ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองเขาก็คงไม่มีวันเชื่อว่าทิมที่ดูเย็นชาเสมอจะมีรอยยิ้มแบบนี้แววตาแบบนี้ท่าทางน่ารักแบบนี้ให้กับใครได้ แต่เมื่อได้เห็นแล้วก็ยิ่งปวดใจเพราะใครคนนั้นไม่ใช่เขา เสียงรถด้านหลังที่บีบแตรไล่ทำให้ชนะพลรู้สึกตัวเขารีบเคลื่อนรถออกไปพร้อมกับความเสียใจเต็มอก จบตอนที่ 40